ถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ ถ่ายวิดีโอหน่อยค่ะ นะคะ ดูนะคะความสวยงาม ความสวยงามมาฝาก ไม้ ข้างหลังนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ แสงดาวมาทำบุญค่ะวันนี้นะคะมาไหว้พระ ขอพร นะคะดู เพิ่นก็ให้ถ่ายรูปได้เนาะค่ะเนาะ แต่ก็ขอให้นั่ง นั่งถ่ายนะคะไม่ให้ยืนนะคะ นั่งถ่ายรูปได้ นะคะ เป็น เรือนไม้นะคะ เป็นไม้หมดเด้อพี่น้อง ไม้หมดนะคะ สวยงามมาก แล้วก็เย็นสบายนะคะไม่ร้อน เย็นสบายค่ะ เย็นสบายมาก แสงดาวภาพสวยๆมาให้ชมนะคะ อาจจะเสียงเบาไปนิดเพราะว่าอยู่บนวัดอยู่บน ศาลาหรือกุฏินี่แหละนะคะ ก็ไม่อยากพูดเสียงดังนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าในโทรศัพท์ไหม เป็นไม้นะคะ ความสวยงาม มาเที่ยวชมได้นะคะเด้อทำบุญ วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ ร่มเย็นร่มรื่นมาก สวยงามนะพี่น้องเด้อมาเที่ยวด้วยค่ะมาไหว้พระ ทำบุญวันนี้วันหยุด วันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญนะพี่น้อง นี่ก็มาฮอดแล้วนะคะเนาะ มาฮอดมาถึงแล้วได้มาไหว้พระแล้ว แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ